ป้าด พี่น้องขา บ้านเจ๊เยาเฮ็ดแล้วหลังบักใหญ่ กำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะ อัปเดตบ้านเจ๊เยานะคะ พี่น้อง บรรยากาศดีเด้บ้านหลังนี้ มาเฮ็ดอยู่หม่องนี้ บรรยากาศดีมากนะคะ เพราะว่ามาทำอยู่ใกล้อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างบ้านสวน อันนี้ก็เป็นห้องโถง ขึ้นโครงหลังคาแล้วจ้า หลังใหญ่มาก พี่น้อง บรรยากาศดีมากนะคะ เออ ยืนยิ้มเปยๆ อย่างน้อยอยู่นี่
สวัสดีค่ะ มาชมวิว ชมวิว เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเจ๊เยา โอ้ เพิ่นสิจั่งใดนะ บ้านเพิ่น
จริงๆ แล้วอ่ะ ตรงเนี้ย
เป็นครัวบ่
เฮ็ดเป็นครัวนอกก็ได้ เฮ็ดเป็นคนละหลังนะ เขาใหญ่หนอง ไว้ทางหลัง แต่ว่ามันหังบ่ต่อกันนั่นล่ะ หรือจะเฮ็ดต่อนั่นก็ได้ ครัวนอก เห็ดเผิ้งมันเกิดแล้วเด้ อยู่ทางอื่นมาก ไปเบิ่งกันนะ เฮาเกิดบ่ ยายเจ้าอย่าลงไปเด้ ให้มากไปเบิ่ง เบิ่งลองเหงามันมาก
ย่างไปเรื่อย
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้เป็นเฮ็ดเป็นครัว ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัว ก็สิใส่ซิงค์ล้างมือหม่องนี้ ข้างบนก็เป็นห้องนอนสองห้อง ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเจ๊เยาข้างหน้า ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนน้องแม็ก เป็นห้องนอนน้องแม็กค่ะ นี่ห้องนอนเจ๊เยา เขาบอกว่าให้เอาเตียงนอนไว้ทางนี้พี่น้อง เพราะว่าทางนี้ก็ไว้ตู้เสื้อผ้ากับโซฟา เพราะว่ามันเป็นประตูใหญ่ออกหม่องหั้น อันนี้ก็เป็นห้องโถงใหญ่บันไดขึ้นก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้น แล้วก็เป็นห้องโถงใหญ่อยู่นี่ ก็สิประมาณพุ่นล่ะ ปีใหม่จั่งสิแล้วค่ะ ปีใหม่แล้ว หลังใหญ่มาก เจ๊ย่อไปใส่ ต้นมอน ต้อมอยากกินหมากมอน สุกบ่ ต้มไก่กิน
กินมันตัวหน่อยจริงๆ ตัวใหญ่แบบ
งาม ต้นบักนี้สิงาม มันมาถมดินใส่
ปีก็กว่าละ ไปแล้ว
ฝั่งนี้ก็แนะนำให้นางทำโรงรถตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเฮ็ดประตูเข้า เฮ็ดเข้าทางข้างนี่ ขี่ชืดเข้ามาเข้าโรงรถข้างหน้า เฮ็ดเป็นกำแพงเบิดเลย เพราะว่าประตูเข้า อันบ้านสวนมันอยู่หม่องนี้อยู่แล้วนะ ยัง
เดินกว้างแล้ว เดินบ่กว้างเลย
มัมเบอร์รี่
เจ้าแอบเบิดละต้น เบิดอันนี้
บ่มาเบิ่งจักเทื่อ เจ้าของเฮือน สั่งมาถามเฮา เฮาก็ว่าเอาโลดนั่นแหละ
ย่างสองตั้ง เบิดสองตั้ง
จ้า จ้า โลดสั่งถาม
ถามอีหยัง สิเลยจ้า
หมากมอน
โอ้ ย่างทั้งเทิงเนี่ย ดิ ย่างหลายอยู่
ใช่ มันเครื่องกันเด้อ
ใบมอน ใส่ต้มไก่พี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลงเจอข่อยโลดมื้อแลง
ต้มไก่
ขั้นสองชั้น
เจ้าบ่ได้ก็ไม่ โอ้ย เป็นหยังสิบ่ได้อยู่
ดูความคืบหน้าบ้านเจ๊เยา ให้เฮ็ด บ่เฮ็ดอันนั้นทางในกะเฮ็ดครัวต่อมาทางนอกเลย เฮ็ดอีกหลังหนึ่ง
เอามาสิเฮ็ดโรงรถนี่เห็นบ่ เฮ็ดต่อกัน เป็นห้องน้ำกับหม่องซักผ้า เฮ็ดต่อกัน
เฮ็ดโรงรถ
เออ โรงรถ
คันสิเฮ็ดหม่องซักผ้ากะอย่าเฮ็ดไปใกล้นั่นคักเด้ มันสิสุด เฮ็ดออกมาหน่อยๆ นี่
โอ้ย ลาดพื้นเอาตัวเนาะ
ก็ลาดพื้นนั่นล่ะ
3 เมตรละ
บักหลาย กินวะ
อร่อยนะ มันออกหวาน
มันหลายอยู่ เรื่องมันสูง มันสูงพุ่น
โรงรถนี่ข้อยบอกให้ลาวเฮ็ดนี่พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดประตูทางเข้าหม่องนี้ ขี่เข้ามาก็จอดโรงรถนี่ปั๊บ ข้างหน้าเฮ็ดเป็นฮั้วเลย แล้วก็เราก็จะปลูกสวนปลูกต้นไม้ข้างหน้านะคะ
แม่นครับ ลาอยู่นำแม่อยู่บ่ อยู่ห้องใดล่ะ นั่งใกล้แม็กเด้อ ห้องไอ้แม็กจังกว้าง
เอานี่บ่ไอ้แม็ก
เออ นี่ห้องไอ้แม็ก ตอนเท่าห้องไอ้มาร์กกับไอ้กี้ ตอนเท่ากับไอ้แม็ก
ก็เคยไปนอนกับพี่กี้
นอนเทิง
กี้ก็นอนเทิง มันก็ไปนอนกับกี้
บรรยากาศนะคะ ขึ้นโครงแล้วพี่น้อง หลังใหญ่แฮง อย่าว่ามันหลังน้อยเด้อ มันใหญ่คักแท้ๆ เด้นี่
เจ๊ตอบแล้วว่าหลังน้อย
โอ้ย
เขาจะเอาห้องแล้วตอนนี้ห้องโถง
ซ้ำกัน โอ้ มันน้อยกว่าของข่อยห้องหนึ่ง ทางกว้างมันใหญ่ ของข่อยมีห้าห้อง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้มีสี่ช่อง
ของเราสี่ ของเจ้าออกที่
แม่น มีอีกช่องหนึ่ง แต่นี่ก็ใหญ่คักแล้ว มันสองชั้น เจินเทินอยู่พี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นก็จะดีมากนะคะ เพราะว่า มันอยู่บ้านสวน วิวหลักล้าน ถูบ อย่าทำทรง
ก็บอกแล้วว่าเจ้าเฮ็ดพร้อมกัน
สร้างหลังคากับเขาตัวนี้
เขาเฮ็ดพร้อมกันจิ
แม่น สร้างหลังคากับเขา
แล้วเร็ว เทิงแอ้มเทิงหลังคาเขาพร้อมกัน
โอ้ เทิงแอ้มเทิงหลังคา บ่ได้เสียเงิน 2 เดือนบ่เนาะ โอ้ย
ใหญ่มากนะคะ
มันเฮ็ดเด้อ
เราก็ได้แค่บันไดขึ้นนะ